ขมิ้นชันที่เราตรวจทางวิทยาศาสตร์ตรวจพบเนี่ย คือเป็นยาที่ฆ่าเชื้อมะเร็งนะ รักษามะเร็งได้ นะครับนะแต่ว่าผมเนี่ยเอามาทำเป็น ขมิ้นชันไทยเนี่ยนะ ชื่อขมิ้นชันไทยนะครับ ตราหมอเส็งนะครับ แต่ผมมา เอามาผสมกับบรรยาสมุนไพรที่กับกำจัดสารพิษในร่างกาย ท่านที่ทานอาหารแล้วมีสารพิษเจือปนอยู่หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับสารพิษเนี่ยนะครับร่างกายได้รับสิ่งที่เป็นพิษในร่างกายพอกินขมิ้นชันปุ๊บ นะสารพิษต่างๆจะหายไปทันทีจะดีขึ้นทันทีเพราะฉะนั้น คนที่เป็นมะเร็งนะอยากจะดีขึ้นนะผมไม่ได้บอกว่าท่านหาย ท่านจะใช้ขมิ้นชันได้อยากฝากไว้นะครับเพราะท่านที่เป็นแผลกดทับครับ เป็นเบาหวานและเป็นแผลไม่รู้จักหาย รักษาไงไม่หาย ท่านช่วยกินขมิ้นชันของผมนะครับ วันละ9 เม็ดหรือ6 เม็ดแผลที่กดทับหรือแผลเรื้อรังจากเบาหวานจะดีขึ้นมากๆแล้วถ้าท่านเป็นแผลท่านก็แกะแคปซูลของมันก็ได้แล้วมาโรยแผลครับแผลจะหายเร็วขึ้น นี่คือสรรพคุณของขมิ้นชัน ว่านชักมดลูกยาบำรุงหรือขมิ้นชันเนี่ย ผมได้ข่าวว่าที่อเมริกาขายดีมากนะครับวันนี้ผมเลย อธิบายสรรพคุณของ สมุนไพรทั้ง3ชนิดให้ท่านฟัง นะครับอาจจะไม่ผมพูดไม่คล่องนักแต่ท่านฟังแล้วคงเข้าใจนะครับอันนี้จะพูดสดนะครับ พอใจก็อาจจะ ตะกุกตะกักบ้างนะครับแต่ทุกคำพูดของผมเนี่ย คือเป็นความจริงและได้ผลแน่นอน